ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง ที่อยู่ๆก็กลับหัวลงมาจ่อปากมดลูกตามปกติในระยะเวลา เก้า เดือน แต่พอ สาม วันสุดท้าย คุณเธอแบบกลับหัวขึ้นค่ะ พี่นุชมีเรื่องตลกเล่าให้ฟัง ตอนที่พี่นุชคลอดน้องนี่แหละ ก็คือลูกชายของพี่นุชนี่แหละ ช่วงที่ตั้งครรภ์น่ะนะคะ ก็ไปพบแพทย์ ไปตรวจครรภ์ไปดูพัฒนาการของแม่ก็คือตัวพี่นุชแล้วก็น้องที่อยู่ในครรภ์ก็คือลูกชายพี่นุชนี่แหละ ก็ไปตรวจไปอัลตราซาวด์ไปอะไรตามปกติในตลอดเวลา เก้า เดือน จนวันคลอด ยังไม่ถึงวันคลอด พัฒนาการของน้องเนี่ย เวลาที่พี่นุชไปเนี่ยนะคะ คุณหมอเขาก็จะตรวจนะ เขาก็จะมีการนับการดิ้นของน้อง แต่ละสัปดาห์ในช่วงใกล้คลอดเนี่ย ก็จะมีการตรวจถี่ขึ้น ก็มาดูว่าท่าของน้องเนี่ย เขาเริ่มกลับหัวหรือยัง เขาพลิกมาแบบไหนแล้ว อะไรแบบไหนแล้ว ตั้งแต่วันที่รู้ว่า ตั้งแต่วันที่พี่นุชฝากครรภ์ จนกระทั่งใกล้คลอดน้องก็มีพัฒนาการที่ดีมาตลอดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ท่า ท่าที่อยู่ในครรภ์ของน้องเนี่ยก็ค่อยๆเหมือนนาฬิกา ค่อยๆกลับ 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 ค่อยๆกลับมาแบบนี้ ค่อยๆกลับหัวมาเรื่อยๆนะคะ จนอายุครรภ์ได้ เก้า เดือนแล้วแหละ วันนั้นนะเป็นวันศุกร์พี่นุชก็ไปตรวจครรภ์ คุณหมอก็บอกว่าใกล้คลอดแล้วนะ น้องอ่ะกลับหัวมาจ่อตรงปากมดลูกแล้วนะ ไม่วันสองวันนี้ก็ต้องคลอดแน่ๆเลยพอเวลาผ่านไปวันเสาร์วันอาทิตย์ เช้าวันจันทร์ พี่นุชก็เข้าไปทำธุระในห้องน้ำแต่เช้ามืดเลย สังเกตได้ว่ามันมีมูกเลือดปนออกมากับปัสสาวะ พี่นุชเป็นแม่มือใหม่ แต่ก็พอที่จะรู้ได้บ้างว่าอาการแบบนี้ก็คือการที่เราจะคลอดน้องและใกล้คลอดและมีมูกเลือดออกมาอ่ะเราก็ยังไม่เจ็บท้องเราก็ยังพอทนได้เนาะก็เลยบอกแม่พี่นุชว่ามันมีมูกเลือดออกมาแล้วนะ วันนี้น่าจะคลอดอะไรแบบเนี้ย แล้วการวันนั้นนะตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเหมือนเรารอคอยใครสักคนที่เราไปตกหลุมรักเขาอะโดยที่เรายังไม่เห็นหน้าแล้วเรารอคอยที่จะได้เห็นหน้าเขาอะแล้วพอรู้ว่าเขามาแล้วอะเขาเราจะได้เห็นหน้าเขาในอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย อาการตื่นเต้นของตื่นเต้นมากของคนเป็นแม่นะ แล้วรวมถึงอาการของร่างกายของผู้หญิงที่กำลังจะคลอดลูกอะมันมีอะไรที่แบบแปลกๆอะที่เราไม่เคยพบไม่เคยเจอเงี้ยแล้วมันเกิดกับเรา มันทำให้เราทั้งตื่นเต้นทั้งกลัว ทั้งหวั่นวิตกอะไรเยอะแยะมากมาย จนถึงตอนเย็น อ่ะตอนเย็นพี่นุชก็เริ่มปวดท้องบีบบีบแบบนานๆบีบทีนึงชั่วโมงนึงบีบทีนึงอะไรประมาณนี้ก็ยังยังทนได้รู้สึกบีบตรงมดลูกบีบว่าเออ เริ่มผิดปกติแล้วก็อ่าเริ่มมีการปวดท้องแล้วพี่นุชก็เลยบอกกับแม่ว่าไปหาหมอดีกว่าไปอยู่กับมือหมอน่าจะปลอดภัยกว่าช่วงเย็นแม่นุชก็ไปจ้างรถข้างบ้านเป็นรถกระบะ น่าจะประมาณสักสี่ร้อยวันนั้นอะเหมาให้เขาไปส่งพี่นุชที่โรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลพยาบาลเขาก็ต้องตรวจก่อนใช่ไหม พยาบาลเขาก็เอาสมุดที่เรา สมุด สมุดฝากครรภ์อ่ะเขาเรียกว่าเป็นสมุดที่เราเช็คพัฒนาการของน้องมาตลอดเนี่ยเขาก็เอาไปตรวจอ๋อท่าท่าของน้องเนี่ยคือมาจ่อปากมดลูกแล้วนะเมื่อวันศุกร์คุณแม่ใกล้คลอดแล้วเขาก็ ทำการทำความสะอาดบริเวณที่เราจะคลอดก็คือบริเวณอวัยวะเพศนี่แหละ แล้วเขาก็ทำการวัดช่องคลอด วัดช่องคลอดก็คือการพูดง่ายๆแบบไม่อายเลยนะวัดช่องคลอดก็คือการใส่ถุงมือแล้วก็สอดนิ้วเข้าไปที่ช่องคลอดของผู้หญิง แล้วเขาก็บอกกับพี่นุชว่าเฮ้ย มันนิ่มๆอ่ะ มันไม่น่าใช่หัวน้องอ่ะน้องน่าจะหัวน้องน่าจะแข็งอ่ะ อืม มันนิ่มๆเหมือนเหมือนเป็นก้นอ่ะเขาบอกพี่นุชอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาแบบทำหน้าสงสัยเนาะไอ้เราก็ตกใจเฮ้ยมันจะเป็นมันจะเป็นก้นได้ยังไงหรือว่าหัวลูกฉันทำไมมันนิ่มอ่ะหมอก็ไปดูที่สมุดเอ๊แต่เมื่อวันศุกร์คุณแม่มาตรวจเนี่ยในสมุดก็ลงบันทึกไว้แล้วนะคะว่าเนี่ยว่าคุณแม่เนี่ยว่าน้องเนี่ยกลับหัวลงมาจ่อปากมดลูกแล้ว ไม่ได้ละไม่ได้ละเดี๋ยวไปอัลตราซาวด์ดีกว่านะคะเพื่อความชัวร์เพราะว่าพี่พยาบาลเนี่ยวัดช่องคลอดแล้วรู้สึกว่าไม่น่าจะใช่หัวน้อง อ่าประเด็นก็คือว่าจากที่ตื่นเต้นกลายเป็นแม่งโคตรกลัวเลยอะอะไรกันนี่นึกออกไหมคะอ่าพอเข้าไปอัลตราซาวด์ อ้าวกลายเป็นว่า ลูกในครรภ์ของพี่นุชอะ เมื่อวันศุกร์อะเขากลับหัวลงมาจ่อปากมดลูกแล้วอะ ช่วงเสาร์กับอาทิตย์อะแม่งกลับหัวขึ้นเฉยเลยเอาก้นลงจ่อปากมดลูก เป็นไปได้อะ พยาบาลแบบ ตื่นเต้นคราวนี้เขาก็ไปบอกกับพวกนักศึกษาแพทย์ว่านี่เคสของ คุณแม่ที่ที่เด็กเนี่ยเอาก้นลงอยู่ในท่าก้นเนี่ยเป็นคุณแม่นุชนะคะอะไรเงี้ยเขาก็ไปบอกนักศึกษาแพทย์พี่นุชก็นอนรอรอห้องคลอดรอคุณหมอมาวินิจฉัยว่าจะเอายังไงเพราะว่าเริ่มปวดท้องถี่แล้วใช่ไหมช่วงที่รอนักศึกษาแพทย์มาเลยสี่คนตื่นเต้นกันมามากเลยเดินชึบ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 มาพี่นุชก็นอนรออยู่บนเตียงโอ้โหกลัวก็กลัวตกใจก็ตกใจปวดท้องก็ปวด หลากหลายความรู้สึกมาก นักศึกษาแพทย์เดินเรียงคนเข้ามาเลย คุณแม่ขออนุญาตนะคะ ขอวัดช่องคลอดหน่อยนะคะ วัดช่องคลอดคืออะไรคะ เหมือนต้นคลิปที่พี่นุชบอกก็คือการที่คุณหมอเนี่ยหรือพยาบาลใส่ถุงมือ แล้วก็ใช้มือเนี่ยวัดเข้าไปในช่องคลอดเรา สอดเข้าไปในช่องคลอดของเรา รู้ไหมคะว่ากี่คน นักศึกษาแพทย์ทั้งชายทั้งหญิงเด็กวัยรุ่นเนี่ยสี่คนวัดช่องคลอดพี่นุชเพื่อที่จะดูว่าถ้าเด็กที่เอาก้นลงเนี่ยเป็นแบบไหนแล้วมันมีความรู้สึกยังไงเวลาที่ไปโดนก้นเด็กเนี่ย โอ้โห นึกสภาพพี่นุชนะ เหมือนเหมือนวัว ที่ เหมือนวัวที่กำลังจะคลอดลูกอะ่ะแล้วก็เขาก็เอามือแบบยัดเข้าไปในช่องคลอดเพื่อที่จะไปจับลูกวัวในช่องคลอดอะ่ะ ตลกมากเลยอะ่ะตอนนั้นเจ็บมากอื้อหือเจ็บจนพี่นุชดันตัวขึ้นหนีจนติด จนติดไอ้ตรงพนักตรงหัวเตียงเลยนะแบบมันเจ็บมากเลยอ่ะพอสักพักหนึ่งคุณหมอมาคุณหมอก็มาบอกว่า คุณแม่ผมว่าคุณแม่คงคลอดเองไม่ได้หรอก คือถ้าน้องเอาก้นลงแบบนี้เดี๋ยวถ้าคุณแม่คลอดเองเนี่ยขามันออกยากมือมันออกยากมันจะติดแขนติดขาเพื่อความปลอดภัยนะ คุณหมอจะผ่าคลอดให้ละกันนะครับโอ้โห พี่นุชฟังแล้วแบบฝันสลายเพราะว่าตั้งใจคลอดเองโดยธรรมชาติเนี่ยเราคิดว่าการคลอดด้วยธรรมชาติจะทำให้แผลเราหายเร็วและเราจะได้รู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงความเป็นแม่ใช่ไหมว่าคลอดเองตามธรรมชาติสรุปแล้วพอน้องเอาก้นลงอ่ะมันคลอดเองไม่ได้อ่ะแวบแรกที่พี่นุชนึกถึงนะก็คือ แม่นาค ไม่รู้ไปได้ข่าวมาถูกหรือเปล่านะที่บอกว่าแม่นาคคลอดเองไม่ได้เพราะว่าเพราะว่า เด็กเอาเด็กไม่กลับหัว อันนี้คิดเอาเองหรือว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้คือช่วงนั้นพี่นุชนึกถึงแม่นาคว่าถ้าถ้าคลอดเองก็คงจะคงจะไม่รอดอะอะไรแบบเนี้ยก็ตกลงโอเคเดี๋ยวผ่าคลอดก็ไปรอห้องคลอดไปนอนรอห้องคลอดในช่วงนั้นอะมันประมาณสักทุ่มกว่ากับสองทุ่มละ อาการปวดท้อง เริ่มถี่แล้วไงเริ่มเร่งละการปวดท้องคือเริ่มบีบบีบมดลูกบีบบีบจะออกแล้วว่าปวดท้องมากปวดมากเลยเพราะว่าน้องจะออกแล้วไงน้องใกล้คลอดแล้วมันก็จะบีบรัดบีบรัดจนพี่นุชปวดท้องแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วปวดมาก ไม่เอาแล้วอยากจะคลอดแย่แล้วเมื่อไหร่จะพาเราไปผ่าคลอดสักทีคิดในใจแบบนั้นเลยนะเพราะว่ามันปวดท้องมากแต่พยาบาลบอกว่าต้องรอก่อนนะคะเพราะว่าห้องผ่าตัดเนี่ย ไม่ว่างมันมีเคสฉุกเฉินอยู่คือ คือมันมีเคสที่รกรกของเด็กเนี่ยค่ะ พันคอเขาก็เลยต้องทำเคสนั้นก่อนพี่นุชก็เลยต้องนอนรอตั้งหลายชั่วโมงแล้วก็เริ่มปวดเร่งปวดเร่งปวดเร่งคือจะคลอดเองแล้วอะแล้วในใจคิดว่าฉันคลอดเองฉันแย่แน่ๆเลยฉันไม่รอดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จจนกระทั่งเวลาประมาณสัก สามทุ่มอ่ะเขาก็พาพี่นุชเข้าไปห้องคลอดไปถึงห้องคลอดใช่ไหม ไฟนี่ก็แบบโอ้โหสว่างไสวน่ากลัวมากห้องเย็นเฉียบ และไอ้ด้วยความที่เรากลัวอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ทำให้ร่างกายเราหนาวสั่นสะท้านไฟก็เยอะแยะกลัวก็กลัวจนพี่นุชแบบสั่นกึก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 แบบนี้เลยอ่ะพยาบาลเขาก็บล็อกหลัง ด้วยการจับเราอะนอน จับเรานอนแบบเนี้ยนอนเหมือนกุ้งอะค่ะแล้วเอียงข้างนอนเหมือนกุ้งแล้วเขาก็ฉีดยาเข้ากระดูกสันบริเวณกระดูกสันหลังเรา เราก็เขาก็ฉีดเข้าไปแล้วก็จับลงงอเนาะแล้วเขาก็ถามหน้าพี่นุชก็ซีดมากเลยนะพยาบาลถามบอกคุณแม่กลัวเหรอคะ พี่นุชก็คิดในใจ ไม่ได้กลัวแต่กูปวดท้องมากกูจะคลอดแล้วเนี่ยคิดแบบนี้ในใจ พอเขาฉีดบล็อกหลังเรียบร้อยแล้วเขาก็จะเทสใช่ไหมคะพอยามันไปทั่วร่างกายแล้วก็นอนรอคุณหมอพยาบาลก็มาเทสโดยการใช้ครีมเนี่ยมันหนีบตรงหน้าท้องพอหนีบปุ๊บ อุ้ยมันเจ็บอ่ะมันไม่ชาไง มันไม่ชาพี่นุชก็บอกว่าเฮ้ยเจ็บค่ะคุณหมอบอกอืมแสดงว่าคงจะยาคงจะไม่ถึงอ่ะถ้าอย่างนั้นนะคะคุณแม่ต้องดมยาสลบแล้วแหละอ้าวเอาอีกแล้ววิธีแรกก็ไม่ผ่านมาวิธีสองคุณหมอพยาบาลก็ชวนคุยนู่นนี่นั่นเอาอะไรอะเอายาสลบมาไว้ที่จมูกพี่นุชคุยไปคุยมาหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เขาทำอะไรกับตัวเองบ้างก็ไม่รู้ ตื่นขึ้นมาอีกทีคลอดน้องแล้วน้องมีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่พี่นุชเข้าห้องผ่าตัด นี่คือประสบการณ์ที่ ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองว่าเออมันมีเคสนี้ด้วยนะที่อยู่ๆก็กลับหัวลงมาจ่อปากมดลูกตามปกติในระยะเวลาเก้าเดือนแต่พอสามวันสุดท้ายคุณเธอแบบ ไม่เอาละวุ่นวายกันนักโลกใบนี้กลับหัวขึ้นค่ะเป็นไปได้นะคะโลกใบนี้มีอะไรแปลกๆขอบคุณนะคะที่มาฟังเรื่องราวสนุกๆในชีวิตของพี่นุชที่มาแชร์ให้กันฟัง สวัสดีค่ะ